สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผมมาดู นะคนคนเดียวเลี้ยงช้าง หกเชือกนะ เอฟ ซี ดู โอ้เขาก็รู้งานเขานะครับ รู้ที่ผูกนะ นี่ หนุ่มหล่อของเรา ดูหางตา ดูเขามองเรานะครับแบบเป็นมิตรมาก นะ สวยเลยรูปร่างใหญ่จริงๆนะครับลักษณะดีมากครับผม วันนี้เราจะมาจีบนะครับ เพราะว่าเขาเปิดไว้ที่อยู่ที่ ยี่สิบนะตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อรอง นะครับ เรายังไม่ได้ต่อรองดูวันนี้ เห็นแล้วรักนะครับ คือเราจะทำยังไงจะ ให้ได้ช้างเชือกนี้ไป นะครับ แต่เจ้าของเขาร้องไว้สูงมากนะครับผม นะฮะ หนัง อี พี แรกที่เราปล่อยไปนะเจ้าของเขาพูดไว้ที่อยู่ที่ยี่สิบ นะ แต่ถ้าใครได้ไปประจำ ประจำปางนะครับ แล้วก็ นะฮะประจำไอ ประดับบารมีเนาะ นะจะเป็นช้างที่ ที่จ่ายลูกดีมากๆนะครับผมนะนะครับถือว่า คุ้มนะครับเกินคุ้ม แล้วลักษณะงาก็ก็สวย นะฮะ แต่ตอนนี้เจ้าของเปิดไว้อยู่ที่ยี่สิบนะจะลอง ต่อรองดู แล้ววันนี้ผมยังไงมาแล้วก็จะเอากลับให้ได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าตกหลุมรักแล้ว นะครับ
รถสั่งรถมาคอยเลย
สั่งรถมาคอยเลยนะ เอฟ ซี นี่ ถ้าคะแนนพร้อมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต่อรอง นะครับ เราจะทำวิธีไหนนะครับให้ได้ให้ได้พันนี้นะ ยังไงก็ต้องได้แหละนะครับแม่มาแล้วไม่ยอมให้เสียเที่ยวนะครับจะต้องตกลงกันดูนะครับว่า จะเอาแบบไหนนะครับผม ไปเดี๋ยวจะลอง ไปคุยกันดูนะครับเขาก็มาคุยกัน พอมาถึงที่เขาก็มาคุยกันนะน่ารักมากเดี๋ยวผมจะเอาเชือกนี้แหละก่อนมามามา ไม่จับด้วยวิ่งหนีผมด้วยใน เอฟ ซี โอ้เนาะ พอจะเอาไปเลี้ยงนะครับ จังมา คือตระกูลนี้เขาให้ลูกดีมากนะครับแม่เดี๋ยวจะลงไป ถ้าอยากได้จริงๆนั้นจะมีวิธีไหนบ้างนะครับ แต่คะแนนเขาร้องไว้สูงมาก นะครับผม นะแต่เรามีแม่พันธุ์อยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเสนอ นะครับ คุย นะครับ กับพ่อควานดู นะฮะ สวยจริงนะช้างเชือกนี้ดู นะครับลักษณะ ตัวยาวๆนะครับ สวยงามมากนะครับผม สวยจนเขากล้าเรียกยี่สิบ ยี่สิบล้านนะครับแม่
เอาเอาเฉพาะลูกก็พอแล้วนะ
เอาเฉพาะลูกวะ แล้วถ้า ถ้ามีแม่พันธุ์หลักๆไว้ประจำปาง
ถ้ามีแม่พันธุ์สาวๆอายุสักสิบปีนี่
อืม
สิบตัวนี่
คุ้ม
ยี่สิบล้านไม่ยี่ยี่สิบล้านไม่แพงนะ
คุ้มเลยใช่ไหมครับ
คุ้มเลย
โอ้แสดงว่าขายถูกไปนี่เนาะ
เนาะ
นะฮะแต่ก็ทรงงาเขาก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะยังก็ ศักดิ์สุรินทร์นะ
อืม
ปล่อยไปมีโอกาสเหมือนเหมือนศักดิ์สุรินทร์ไหมพ่อควาน
ใช่
นะครับ
ก็ คิดดู คิดดูว่าเฉพาะผสมพันธุ์มานี่เจ็ดเชือกแล้วเนาะ
เจ็ดเชือก
เออถ้าอีกอีกสามเชือกนี่เรายี่สิบล้านไม่แพงนะ
เจ็ดเชือก เนาะ
อืม
อันนี้อันนี้คือตัวตัวที่คลอดแล้วเจ็ดเชือก
ตัวที่ตัวที่คลอดเป็นตัวแล้ว เจ็ดตัว
อืม
ตัวผู้สามตัวเมียสี่
นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ตั้งท้องอยู่อีกก็
ตั้งท้องอยู่ห้า
ห้านะครับผมก็บวกลบคูณหารก็อยู่ประมาณสิบสองเชือก
ใช่
เกินคุ้มนะครับผม
สิบสองเชือกก็คิดเป็นราคาก็ยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบถูกอยู่นี่ถูกขายถูกเกินไป
ยี่ อืมยี่สิบสี่
<laughs>
โอ้โหต้องต้องเอาไปให้ได้นะช้างเชือกนี้ นะครับผม แต่ว่าปัญหาคือผมจะกล้าเลี้ยงไหมนะ เอฟ ซี นะครับ แต่สวยจริงนะเป็นช้างที่สมส่วนนะครับ แล้วก็ให้ผลงานดีมาก นะครับผม อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ควานเขาทำธุระเสร็จนะเดี๋ยวจะมาลองเจรจา ราคากันดูนะเผื่อเขาจะลดลงให้หน่อยนะฮะ วันนี้เราจะมาต่อรองราคากับควานหน่อยถ้าถ้าลงจากยี่สิบนี่เท่าไหร่
โอ
ได้ไหม้
ไม่ได้หรอกเนาะ
อันนี้ยืนยืนพื้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือ
อืม
แต่ผมอยากได้พันธุ์จริงๆนะผมจะจะเอาไปทำพันธุ์นี้นะ ผมจะต้องทำยังไงนะถึงจะได้สายพันธุ์นี้ไปเลี้ยง
ก็หา แม่พันธุ์มาสิสักสองสามตัวนี่จะอดบ่
อืม
เนาะ
อ๋อคือคือพ่อควานรับผสมด้วย
ใช่รับผสม
อ๋อนะครับนี่คือ
รับผสมด้วยตอนนี้ก็ผสมไว้หลายเชือกแล้ว
อืม หลายเชือกแล้วอ๋อ
ที่ยังไม่คลอดก็อยู่ประมาณห้าหกเชือก
อ๋อนะครับ
ปีหน้านะฮะเป็นเลยปีหน้า แต่ปีนี้หมดแล้ว
ปีนี้หมดแล้วเนาะคลอดหมดแล้วปีปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้านี่นะครับ
ปีหน้าก็อาจจะเริ่มจากเดือนมิถุนากรกฎานี่เริ่มเชือกแรกอาจจะคลอด
อืม ต้นต้นต้นปีถึงปลายปีเลย
ใช่จากต้นปีถึงปลายปีเลยจนถึงเออสิ้นปีพอดี
นะครับ นะ ครับ
สิ้นปีหน้าเลย
อันนี้ก็ผสมไว้หลายเชือกเหมือนกันนะฮะก็ท้อง
ได้หลายเชือก
แล้วเนาะ ทีนี้พอผม ผมจะเอาช้างมามาผสมนี่พ่อควานรับเนาะรับผสม
รับผสมครับรับผสมทุกเชือกครับ
อืม ทุกเชือกเนาะนะ
แต่ถ้าว่าถ้าอยากให้ดีนะขอขอที่ได้ อายุช้างสัก เจ็ดปีขึ้น
เออ
สิบไอ้แปดปีเก้าปีสิบปี
สิบปีนี่โอโอกาสท้องเยอะ
ครับโอกาสมีท้องเยอะไปเจริญพันธุ์เนาะ
อืมแต่สามสิบสี่สิบไปนู้นมันยาก
ไม่ไม่ยังไม่รับครับ
อ๋อนะครับ
เพราะว่ามัน มันต้องใช้เวลา
อืมต้องต้องอยู่ด้วยกันเป็นปีๆอ่านะเพราะ
จุดนั้น ใช่อยู่กันเป็นปีๆ ถ้าเรายังแปดปีเก้าปีสิบปีเนี่ย มันมันมีโอกาสเจริญพันธุ์ไว
อ๋อเราจับสัตว์ง่ายด้วยแล้วเขาก็ติดสัตว์ไวด้วยใช่ไหม
ใช่ เขาเป็นสัตว์ง่าย
ครับอ๋อ
เป็นสัตว์เร็วด้วย แปดเก้าปีสิบปีนี่เขาเริ่มเป็นสาวแล้ว
อืม นะครับควานหาทางออกให้นะครับถ้าสู้ราคานี้ไม่ได้ก็ลองเอาตัวเมียมาผสมดู
ใช่
ก็รับผสม
ก็ก็พวก
เดี๋ยว
ที่เขาเอามาเขาก็
ท้องหลายเชือกนะ
เออทองลายเชือกแล้วรุ่นสาวๆเนี่ยสิบปีนี่เองสิบปีสิบสองปีเนี่ย
อ่า อ๋อ ครับผม
ทองลายเชือกแล้ว
เราต้องไปขนช้างมาแล้วนะครับ เอฟ ซี
ใช่
อันนี้เราเจอช้าง สวยนะฮะแต่ไม่มีคะแนนเราจะพลิกแพลงไปทางไหนนะ
ใช่
ควานก็แนะนำหาทางออกให้ก็ มันจะไปยากอะไรก็เอามาผสมนะครับ
อืม
จากแทนที่จะ เสีย ยี่สิบล้านนะครับ
อืม
เราก็ เหลืออยู่หลักแสน
อืม
โอ้นะฮะนี่ทางออกที่ดี
คุ้มคุ้มครับคุ้มนะ
คุ้มเนาะ
คุ้มใช่
นะครับผม
ถ้าถ้าถ้าเป็น ปางใหญ่ก็น่าลุ้นเนาะ
ใช่ครับถ้าพูดถูก
เออ
ถ้าพูดถูกใจกันอีกนี่ ถูกกว่านั้นอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวคนส่งเลย
แค่คนส่งนะ <laughs> นะครับดู
เดี๋ยวคนส่งเลย
นิสัยดีมากในสกิดควานนะครับผมอุ่นเหมือนอย่างกับบัวบานนะ เอฟ ซี บัวบานเห็นสกิดควานหัวก็อย่างนี้แหละ
เอ๊ะ
นะให้เอาของให้กิน นะ แต่สวยจริงๆนะงาเขากว้างมาก นะครับ ตอนนี้ได้ได้วัดดูบ้างยังเพราะควานว่างาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ยังเลยยังไม่ได้วัดดูสักที
อืม
ยังไม่ว่าง
แต่อยู่หลักเม็ดเม็ดกว่านี่ได้เนาะ
ใช่ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ อ๋อไอที่เขาเป่างานี่คือคืออืม
งา จะออกครับ
อืม งาออก
ใช่ครับบางท่านเห็นเขาเป่างานึกว่าเขาเจ็บโคนงาไม่ใช่นะครับหรือปวดเหมือนฟันไม่ใช่ครับคือ
อืม อ่า
ช่วงงาเขากำลังคันกำลังจะออกไงเขาจะเป่า
อ๋อนะครับ
เดือนที่แล้วเป่าข้างนี้
อืม
เดือนนี้มาเป่าข้างนี้ละ ถ้าเป่าที่แรกผมก็นึกว่าเจ็บงานะ
เออ
พอสังเกตไปสังเกตมาอ้าว
งาเขาออกเป็นช้างที่งาออกไวด้วยนะครับผมอันนี้อายุสิบหกปี
เอองาเขาออก ใช่
เต็มเต็มดียังสิบหกปีสิบหกเต็มยัง
ยังเลยยังไม่เต็มเลย
ยัง อ๋อนะครับ
ถึงกุมภาหน้าน่ะสิบสี่กุมภาหน้า
กุมภาปี สิบกุมภาปีหน้าเต็มสิบหกปีอันนี้คือสิบห้าเข้าสิบหก
ใช่ปีหน้า ใช่สิบห้าเข้าสิบหก
นะครับส่วนสูงก็อยู่สัก สองเมตรกว่าสามเมตรนะครับ
ใช่
สูงมากนะ เอฟ ซี นะแล้วก็งาก็ไขว้กันแล้ว
อืม เนี่ย
นะครับ คือถ้าเราอยากได้พันธุ์นะครับก็เอามาผสมได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวอาจจะได้เห็นช้างเรามาผสมนะครับ
ตัวใหญ่นะครับแต่เขา
นี่
ยังเป็นช้างเล็กอยู่เนาะใช่ช้างเล็กอยู่แค่สิบห้าสิบหกปีถ้า
ช้างเด็กอ่าใช่ครับ
ยี่สิบสามสิบปีนี่ไม่ใช่ย่อยนะ
อืม
เนาะ
คือจะเขาจะเต็มหนุ่มนะยี่สิบสามสิบปี
เพราะว่าเออนี่ขนาด สิบห้าปีเนาะงาก็ยังไม่ใหญ่เนาะ
ครับ อืมครับผม
ถ้าถ้าสังเกตดูช่องช่องอื่นน่ะพวกยี่สิบสามสิบปี
เออ
สามสิบปีขึ้นงาเขาใหญ่แล้ว
ใช่ครับช้างเขาอายุอายุมันได้เนาะ
อายุมันได้อายุมันได้งาก็ใหญ่ครับ
ครับ อืม
แต่เราช้างเล็กก็มองว่าตัวใหญ่ทำไมงาเล็กเพราะว่าเราเป็นช้างเล็กอยู่
ใช่ ช้างอายุยังน้อยอยู่นะครับ
อืมยังน้อยครับ
โอกาสที่จะเจริญเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับ
เยอะครับงาก็จะได้เยอะกว่านี้
อันนี้คือ อันนี้คือช้างลูกบ้าน
ครับใช่
นะ
ช้างลูกบ้าน
คลอดทำคลอดเอง
ครับ
นะครับจับผสมพันธุ์เองนะครับเลี้ยงมาแต่เล็กนะ
นี่
ทนุถนอมตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ เอฟ ซี
ใช่ครับ
นะแล้วก็เป็นช้างที่นิสัยดีหนึ่งเชือก นะครับเป็นช้างที่รักควานมากๆนี่ นะ หรือท่านใดอยากจะ รู้ประวัติข้อมูลนะต้องไปติดตามในช่องนะน้อง
พลายพรชัย
ผายพรชัยน้องน้ำน้ำว้า
น้องกล้วยน้ำว้าครับ
น้องกล้วยน้ำว้านะครับคือ
ประวัติมีประวัติมี
เขามีประวัติมีมีที่ไปที่มานะครับก็
สาระมาก ครับมีสาระด้วย
มาดูได้นะ
ครับ
นะวันนี้ก็มา มาจะมาซื้อช้างนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าโอ้ราคาไม่ไหวพ่อควานบอกว่า ถ้าอยากได้พันธุกรรมนี้ก็ไม่ยากไม่ต้อง
สายพันธุ์นี้นะสายพันธุ์นี้
เสียเงินเสียทองเยอะใช่ครับผม นะก็ ขนตัวเมียมา
ครับ
เสียค่ารถ
เฮ้ย
หมื่นหนึ่ง <laughs> นะครับค่ารถประมาณหมื่น
อืม
หมื่นกว่าๆนะครับก็มาผสมทองแล้วค่อยเอากลับก็ได้นะมาหาการหางานทำแถวนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ ใช้งวงจับไม่ได้เอาขามาเคลียร์ให้เอาไปให้ก็ได้ครับ
<laughs> ดูนะก็เป็นช้างที่รักควานนะครับชอบหยอกชอบเล่น
ครับขอย่าขอย่า
นะครับผม อืม ดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวเมียมาให้ผสมนะครับถ้ามีโอกาสนะเราจะ ได้ถ่ายทอดให้ดูนะครับตอนเขาผสมแต่เขาเป็นช้างที่ผสมนิ่มนวลมากไม่ไม่ไม่ซาดิส
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ไม่ทำตัวเมียรุนแรงเนาะบางเชือกที่เขาไม่กล้าปล่อยผสมเพราะว่าทำตัวเมียรุนแรงอะไรอย่างนี้นะ ช้างเชือกนี้เป็น ไม่ไม่ทำรุนแรงนะครับ
เขาให้หันหน้ามาคันหันหันขาให้ดูครับ ยกขาให้ดูครับ
นะเชื่องมากน่ารักมากนะดูสิ ดูอ่ะ อันนี้วัยสิบห้าย่างสิบหกนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พลายพรชัยนะครับ นะรับผสมท่านใดอยากมาก็ติดต่อมาที่ได้
รับผสมพันธุ์ทั่วราชอาณาจักร
ครับผม นะฮะไปดูที่ช่องพลายพรชัย น้องกล้วยน้ำว้านะครับผมเราจะเห็นลูกช้างแกเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะนี่คือ
ทั้ง
บุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับในการเลี้ยงช้าง
ทั้งทั้งลูกของพรชัยด้วยเนาะ
ครับ
ทั้งลูกของพรชัยทั้งลูกของเชือกอื่นด้วย
นะ ครับผมนี่นะคือไปดูเอาความรู้ก็ได้นะครับ เอฟ ซี คือไปเรียนรู้ไปศึกษานะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความน่ารักนะของน้องๆช้าง นะครับก็ นะเราไม่ต้องไปหาไม่เราไม่มีคะแนนเยอะนะเราก็ต้องพัฒนาเอาผสมพันธุ์เอา
เราเราไม่มีคะแนนที่จะไปหาช้างพ่อพันธุ์ที่ราคาแพงๆเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ก็มาติดต่อได้ครับที่ราคาหลักหลักแสน
ครับ หลักแสนนะ
ครับแต่ได้หลักหลักล้านนะ
ก็อืม หลักล้านนะครับ <laughs> โดยราคาก็โดยรวมก็ทั่วไปก็ประมาณนี้นะ
<laughs>
เอฟ ซี นะครับ ก็ เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง เชือกนะที่ รูปสวยนะครับจ่ายลูกดี นะครับแล้วก็ตระกูลเขาสายเลือดเขานี่
ลูกน่ารักนะเออลูกดกด้วย
ลูกดกมากนะครับ ครับผม
แล้วลูกเขาก็
อืม
นิสัยดีนะ
ครับผม
ที่เห็นมาหกเจ็ดเชือกนี่นิสัยดีมาก
อืม นี่ครับลูกพายพรชัยนะฮะ
ครับอย่างน้องน้องอะไรน้องมันนี่ปะ
น้องมันนี่นะครับเออนะนิสัยดีมากพันธุกรรมดีนะครับ
เออสุดยอด
ก็คือควานเมนี่แทบจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อช้างเลยนะครับ เอฟ ซี คือเขาเลี้ยงออกรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อนะครับก็คือก็เลี้ยงคลอดลูกไปขยายกันไปอ่ะ ตัวลูกออกตัวแม่ออกตัวหลานออกอันนี้มาถึงรุ่นหลานแล้วนะ
ใช่
หรือรุ่นรุ่นหลานนะครับ
เบิ่งเบิ่งมัน
<laughs> ดูดูให้นั่งนี่นี่รุ่นรุ่นหลานนะครับนี่นี่นี่ตัววันวันวันวิสา นะวันวิสารุ่นหลานนะครับก็มีมีหลานน้อยเนี่ยมายืนอยู่กับยายนะครับน้องกล้วยน้ำว้า นั่นนะครับ ตัวนั้นก็รุ่นหลานอันนี้ก็ หลาน อันนี้เหลนมั้ง
ลีน
เหลนเนาะ
ลูกลีน
ต้องเรียกทวดนะครับ เนี่ยทวดทวดวันเพ็ญนะก็คือก็คือเลี้ยงให้มัน เขาก็ขยายพันธุ์กันไปในนี้นะครับพอผสมเอาสายเลือดอื่นมาผสมนะครับเพราะว่าอยู่ในนี้มัน มันมีตัวผู้พ่อพันธุ์ประจำอยู่ในนี้เนาะ
ใช่
นะครับแต่ตัวไหนเราผสมได้ของเราผสมได้เองนะครับ แล้วก็เราก็ผสมเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์เอ่อลงคลิปก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีนะครับผม
หนึ่งไลค์ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม
แล้วก็ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นางเอกของช่องนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ